จงหาผลบวกของตัวเลข 4 7 10 จนถึง 61 นะคะ ใช้สูตรเดิมสูตรเดียว ปลายบวกต้นหาร 2 คูณ ปลายลบต้นบวกห่างแล้วค่อยหารห่าง ปลายก็ 61 บวกต้น 4 บวกกันเป็น 65 แล้วค่อยหาร 2 คูณกับปลายลบต้น ปลายลบต้น 61 ลบ 4 เหลือ 57 นะคะ 57 บวกห่างระยะห่างของมัน 7 ลบ 4 เหลือ 3 แล้วค่อยหาร 3 3 ในที่นี้ตัด 3 ไม่ได้นะคะ ต้องบวกกันข้างบนให้เสร็จก่อน 65 หาร 2 คูณ 57 บวก 3 เป็น 60 60 หาร 3 ตัดกันได้ค่ะ 3 1 เป็น 3 3 2 เป็น 6 เติม 0 ค่ะ 2 1 เป็น 2 2 1 เป็น 2 เติม 0 ค่ะ แสดงว่ามันเหลือ 65 คูณกับ 10 65 คูณ 10 ก็ 65 แล้วค่อยเติม 0 คำตอบได้ 650 ค่ะ